พนักงานเงินเดือนนะคะ แค่เพียง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยสามารถออกรถได้หรือเปล่านะคะต้องบอกเลยว่าลูกค้าที่ยืนอยู่กับพี่หน่อยตรงนี้เนี่ยเป็นพนักงานบริษัทนะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าไปพร้อมๆกัน แต่ต้องออกตัวก่อนว่าคนที่ยืนอยู่กับพี่หน่อยสองคนเนี่ยคือขออนุญาตให้หลานเป็นคนพูดเดี๋ยวหลายคนจะเข้าใจว่าเอ้ยหลานซื้อแทนหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นหลานสาวของป้าอีกทีนึงซึ่งป้าจะค่อนข้างเขินกล้องนิดนึง แต่ว่าให้ยืนรู้ว่าโอเค เจ้าของรถยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้าไปพร้อมๆกัน เพราะว่าเคสนี้ต้องบอกว่าน้องเบลเป็นคนติดต่อพี่หน่อยเองนะคะ เป็นคนโทรหาพี่หน่อยเอง เป็นคนคุยเรื่องเอกสารของคุณป้าเอง ก็เลยจะสัมภาษณ์น้องเพราะน้องจะค่อนข้างรู้ในส่วนของเอกสารนะคะ เคสนี้เบลเจอพี่หน่อยจากที่ไหนเอ่ย
เจอจาก YouTube ค่ะใช่ค่ะ
YouTube เจอดูมานานหรือยัง
เป็นคุณแม่ค่ะดู YouTube แล้วก็ส่งไลน์มาให้หนูติดต่อมาค่ะ
คุณแม่ อ๋อผู้อยู่เบื้องหลังใช่ไหมคะ
ใช่
คุณแม่เป็นคนดู YouTube นั่นเอง แต่ไม่ไม่ออกกล้องนะคะเขินเหมือนกันเลย คุณแม่เป็นคนเจอพี่หน่อยจากใน YouTube ดูพี่หน่อยมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเอ้ยอยากได้รถ
ใช่ค่ะ
ก็เลยลองมาทำเรื่องแล้วรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะมาแล้วรอบนึงก็ไม่ผ่านก็เลยมาใหม่
มาแล้วรอบหนึ่ง เราคุยกันตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้ามาหาพี่หน่อยแล้วรอบแรกจัดไม่ได้ เนื่องจากลูกค้ามีประวัตินิดหน่อยที่มันไม่สามารถเดินต่อได้
ใช่ค่ะ
แยกย้ายต้องแจ้งเลยว่าพอมาปุ๊บมันไม่ได้เราแจ้งลูกค้าตรงๆ ลูกค้าแยกย้าย แต่ต้องบอกว่าต่อให้ลูกค้าแยกย้ายไปแล้ว ลูกค้าก็ยังตัดสินใจที่จะกลับมาหาพี่หน่อยอีกทั้งๆที่มารอบแรกเนี่ยจัดไม่ได้แล้ว เพราะอะไรทางที่บ้านเองทั้งตัวน้องเบลเองตัดสินใจว่ามารอบสองก็ต้องมาหาพี่หน่อยอยู่ดี
คิดว่าพี่หน่อยต้องช่วยได้ค่ะ ก็เลยแบบมาอีกรอบนึง
คิดว่ายังไงมาหาพี่หน่อยต้องได้
ใช่ค่ะแล้วก็ได้จริงๆ
ใช่ไหมคะก็เลยกลับมาใหม่อีกรอบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าอันนี้เป็นเคสที่ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรแก้กันไปปรับกันไปแก้กันมากว่าเอกสารจะได้กว่าจะสำเร็จรุล่วงไปด้วยดีเนี่ยใช้เวลามากซึ่งตัวพี่หน่อยเองเนี่ยบอกเลยว่าเคสเนี้ยลุ้นพอสมควรเหมือนกันว่ามันจะจบได้แบบสวยๆหรือเปล่านะคะ เคสนี้ป้าเดินทางมาจากที่ไหนเอ่ย
มาจากชลบุรีค่ะ
ชลบุรีอยู่พัทยาใช่ไหมคะเป็นพนักงานบริษัท
ใช่ค่ะพัทยา ใช่ค่ะ
เงินเดือนเท่าไหร่
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันค่ะ
ประมาณหนึ่งหมื่นหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ เคสนี้ป้าเนี่ยเป็นพนักงานนะคะรายวันด้วยเงินเดือนเพียงแค่หนึ่งหมื่นหนึ่งพันบาท
ใช่
และที่สำคัญต้องบอกว่าเคสนี้เงินเดือนเนี่ยยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของค่างวดรถเลย แต่โชคดีก็คือมีสามีมาช่วยอ่าเซ็นค้ำร่วมไปนั่นเองค่ะ เลยทำให้เคสเนี่ยค่อนข้างที่จะไปต่อได้ แต่ป้ามีเครดิตในส่วนของการผ่อนมอเตอร์ไซค์อยู่ใช่ไหมคะคุณป้า
ค่ะ
ส่งมอเตอร์ไซค์ส่งมาส่งมานานหรือยัง
ก็จะสองปีแล้วค่ะ
จะสองปีแล้วประมาณสิบสี่ถึงสิบหกเดือนแล้วที่พี่หน่อยดู
อืม
ทีนี้เงินเดือนหนึ่งหมื่นหนึ่งมอเตอร์ไซค์ผ่อนเดือนเท่าไหร่คะคุณป้า
เดือนเท่าไหร่นะ
สองพันกว่าบาทใช่ไหม
สองสองพันค่ะ
เอ๊ะนึกก่อนจำไม่ได้
สองพันค่ะ
มอเตอร์ไซค์ส่งเดือนละประมาณ สองพัน กว่าบาท เท่ากับรายได้ลูกค้าเนี่ยจากเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน มีภาระ สองพัน กว่าบาท เหลือจริงๆเนี่ยเพียงแค่ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
ค่ะ
จริงๆแล้วคิดว่าน่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านไหมป้า
ก็ ผ่านค่ะ ผ่านค่ะ
<laughs> จริงๆแล้วป้าบอกยังไงมาหาพี่หน่อยเดี๋ยวก็คิดว่าน่าจะผ่านแน่นอน
ค่ะค่ะ
ต้องบอกก่อนค่ะว่าเคสนี้เป็นเคสที่พี่หน่อยตั้งใจทำเคสมากๆ เพราะอยากช่วยให้ลูกค้าได้รถไปใช้งานจริงๆ หลายคนที่ดูคลิปนี้เอ๊ะเงินเดือนเพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท สามารถออกกระบะสวยๆผ่อนเดือน เจ็ดแปดพัน เนี่ยมันสามารถเป็นไปได้หรือเปล่า คุณอย่าเพิ่งตัดสินใจตัวเองว่าได้หรือไม่ได้ บางคนมีภาระมากลัวจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่าน บางคนมีภาระแล้วกลัวจะผ่อนรถไม่ไหว สุดท้ายมาวันนี้ค่ะ เรามาจัดไฟแนนซ์กันเนี่ยลูกค้านะคะ ใช้เวลาทำไฟแนนซ์เพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้นเอง เมื่อวานป้ามาทำเรื่องถูกไหมคะคุณป้า เตรียมเอกสารมาทำเรื่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนเย็นผลอนุมัติออกมาเลย ป้ารู้ไหมว่าตอนเย็นผลอนุมัติแล้ว
รู้ค่ะ
รู้เลยใช่ไหมคะ เพราะมี เอสเอ็ม
ค่ะ
เอส เด้งไป วันนี้ก็เลยมารับรถ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจมากๆ
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนจากกันไปให้พี่หน่อยอ่า
ได้เร็วมากเลย <chuckles>
พี่หน่อยให้น้องเบลฝากหน่อยว่า มาซื้อรถกับพี่หน่อยเนี่ย ได้รับการบริการตั้งแต่แรกจนวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ดีมากค่ะ
ดีมากค่ะแบบว่าพาน้องๆมาพี่หน่อยก็ให้ของเล่นหมดเลยน่ารักมากประทับใจค่ะ
ค่ะ ดีมากเลยค่ะ <chuckles>
ประทับใจเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นลูกค้าท่านใดที่คุณดูคลิปนี้อยู่นะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเคสที่พี่หน่อยประทับใจมากๆ
ดีมาก ๆเลย
เพราะไม่ว่าจะมารอบแรกไม่ผ่าน รอบสองไม่ผ่าน รอบที่สามมันก็ต้องผ่านแหละ ลูกค้าตัดสินใจคือยังไงก็ต้องออกรถที่พี่หน่อยแน่นอน ไม่ไปที่อื่นอยากให้พี่หน่อยช่วยเคสให้ แล้ววันนี้ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจเลยลูกค้าได้รับตัวอ่ากระบะนะคะ ดีแม็ก Isuzu นะคะ สวยๆ ตัว Highlander ไปใช้เลยนะคะ แล้วจัดไฟแนนซ์เพียงแค่หนึ่งวันเท่านั้น ถ้าคุณมีภาระคุณไม่ต้องกังวลค่ะ ขอแค่ภาระที่คุณส่งอยู่ส่งตรงปกติ รับรองว่าคุณจะได้รถใช้งานง่ายๆแบบนี้ค่ะ เต็นท์พี่หน่อยชื่อเต็นท์พรทิพย์ออโต้คาร์อยู่ถนนกาญจนาภิเษกติดกับสถาบันเนติบัณฑิต ถ้าคุณมาไม่ถูกค่ะ สามารถโทรสอบถามเส้นทางก่อนได้ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เสาร์อาทิตย์ หรือสงกรานต์ปีใหม่นะคะ สามารถโทรสอบถามพี่หน่อยได้ ร้านเปิดทุกวันค่ะ และนี่เป็นอีกหนึ่งเคสที่เป็นการการันตีแล้วว่ามาหาพี่หน่อยรับรองไม่ผิดหวังสำหรับวันนี้ตัวพี่หน่อยและตัวลูกค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องเบลขอบคุณนะคะ
ค่ะ
คุณป้าขอบคุณนะค
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ะ